เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณสนามหน้าแหล่งสมาคมนายทหาร ค่ายพ่อขุนผาเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ พลตรีสาธิต ไวยนนท์ ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีสวนสนามและกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในพิธีมีพลตรีสิริเทียนสัน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก นายศรัญยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายทหารสัญญาบัตร พลทหารกองประจำการ ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ แม่บ้านทหารบกเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสง่างาม และความภาคภูมิใจของกำลังพล ภายในงานได้จัดให้มีพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ได้นำกำลังพลกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตน ต่อธงชัยเฉลิมพล พร้อมอ่านสารของผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อย้ำถึงอุดมการณ์ ความจงรักภักดี และภารกิจของกองทัพไทย ในการพิทักษ์เอกราช อธิปไตย และความมั่นคงของประเทศชาติ จากนั้นเป็นการสวนสนามของหน่วยทหาร ซึ่งประกอบด้วยขบวนสวนสนามเดินเท้า ขบวนสวนสนามยานยนต์ และการจัดแสดงการปฏิบัติทางทหาร แสดงถึงความพร้อม ความมีระเบียบวินัย และศักยภาพของกำลังพลกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ในการปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ สำหรับวันกองทัพไทย เป็นวันที่ระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา แห่งกรุงหงสาวดี เมื่อวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ ณ ตำบลหนองสาหร่ายแขวงสุพรรณบุรี ในอดีตกระทรวงกลาโหมเคยกำหนดให้วันที่ แปด เมษายนของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบของนักประวัติศาสตร์หลายท่าน พบว่าวันที่ทรงกระทำยุทธหัตถีแท้จริง น่าจะตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอ ให้กำหนดวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทยมาจนถึงปัจจุบัน พิธีในครั้งนี้นับเป็นการตอกย้ำเจตนารมณ์ของกำลังพลกองทัพไทย ในการยึดมั่นอุดมการณ์รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และยืนหยัดเคียงข้างประชาชนอย่างมั่นคงตลอดไป